สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglifebot แล้วก็ www.itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ตัวนี้ครับ Encore นั่นเอง หรือว่า Encore นะครับ ซึ่งรุ่นที่เราจะได้รับรีวิววันนี้มันก็คือรุ่นของ Passion นะครับ เพราะว่าที่จริงอ่ะตอนแรกผมสั่งไป 2 อันนะครับ แต่ว่าอันหนึ่ง cancel ไปแล้วนะครับ ซึ่ง Passion คือ True Wireless แบบที่คุณเห็นอยู่นะครับ มันจะมีความดีงามแค่ไหนกับราคาอยู่แค่ 2,490 บาท เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับของ Encore Passion นะครับ กล่องก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติบอกครบนะครับ ทั้งเสียงแบบสเตอริโอนะครับ มีตัว control ด้วยการสัมผัสและเป็น True Wireless แถม Bluetooth เวอร์ชัน5 นะครับ หายากจริงๆกับราคานี้ และก็รองรับกับ Siri ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือนั้นก็ไม่มีอะไร ไอ้ด้านหลังนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของหูฟังทั้งหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดึงจากด้านข้างกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดึงกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ดึงจากตรงนี้ง่าย ๆนะครับ ดึงฟืด ที่จริงอ่ะมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือใบที่มีลายเซ็นของพี่ตูนเดี๋ยวผมเอามาให้ดูแล้วกันนะครับ มันก็จะมีใบนี้ใบหนึ่งนะครับ ซึ่งใบนี้ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์ แล้วก็ใบรับประกันนะครับอ่ะอันนี้แยกไป เรามาเปิดกันเลย ชิ้นแรกยังไม่เจอนะครับ อันนี้เป็นสมุดจดนะครับ เป็นสมุดที่ระลึกนะฮะ งานดีใช้ได้นะครับ ข้ามไปก่อน มาถึงตัวหูฟังนี่ครับหูฟังที่จริงจะต้องเป็น มาแบบนี้ นะครับโลโก้ Encore เรื่องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ2อันนี้ก็คือหูฟัง True Wireless นะฮะ เรายกออกมากล่องที่เป็น 3 ชั้นนะครับ สิ่งที่พบนะครับ อันนี้คู่มือนะครับ คู่มือย้ำว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันแทบจะเล่ารายละเอียดนั้นหมดเกลี้ยงเลยว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง สามารถที่จะชาร์จได้เต็มภายในเวลา 1.5 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวของเคสนะครับมีอยู่ 500 นะครับ แล้วก็ที่หูฟังก็มีอยู่ 500 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า ขออภัยครับ ที่หูฟังนั้นมีอยู่ที่ 60 นะครับ 60 เพราะว่าถ้า 500 ก็คงใหญ่เบ้งเฮงนะฮะ เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้สำหรับคู่มือนะครับต่อไปด้วยสายชาร์จนะครับ แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นจุกสำรองนะครับ ก็สามารถที่จะหาได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของกล่องและก็หูฟังกันแบบเจาะลึกกันนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนครับมันเป็นกล่องที่มีวัสดุที่เป็นเหมือนยางนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับก็จะมีนี่ครับไฟบอกสถานะนะครับ อันนี้ก็คือกำลังชาร์จอยู่ แต่ถ้าไฟดับก็คือหูฟังชาร์จเต็มแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติใส่หูฟังแล้วมันไม่กระพริบคือแบตหมด แล้วก็พอร์ตชาร์จนะครับเป็นแบบ Micro USB นะครับที่จริงอาจจะดูล้าสมัยไปสักนิดนึง แต่ว่าก็โอเคครับ แล้วก็การเปิดนั้นไม่ยากเลยครับ การเปิดเนี่ยก็สามารถผลักจากตรงนี้นะครับปึ๊บเปิด แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีที่เก็บอย่างดีนะฮะ เมื่อเราดึงออกมานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Encore Passion นั้นข้างหลักคือข้างขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หูฟังนะครับ ตัวก็จะมีนี่ครับ เซนเซอร์นะครับ อันนี้ก็คือตัวสำหรับในการวาง ชาร์จไฟนะครับ ข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาอยู่ข้างล่างนะฮะ อันนี้ก็จะมีจุก in-ear นะครับ มีเลือกทั้งหมด 3 ไซส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถอดได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเป็นคนชอบออกกำลังกาย แนะนำว่าใส่ไว้นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถกันตัวของ เหงื่อได้นะครับ ตัวนี้เป็น touchpad นะครับ ก็สามารถที่จะแตะสั่งงานได้ทันที แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้นะครับ ซึ่งไมโครโฟนนั้นมีอยู่จุดเดียวนะครับ ก็คือจุดนี้เท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เป็นแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราหูฟังออกมาใช้แล้วก็อย่าลืมถอดจุกเนี่ยทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการทัชก่อนที่เราจะไปลองใส่กันดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าเราลอง pairing กับหูฟังเรียบร้อยนะครับ วิธีการ pairing นั้นก็คือคุณก็สามารถที่จะเข้าไปที่ตัวของ setting นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Bluetooth นะครับ ตอนนี้มันจะ pairing ทั้ง 2 ตัวนะครับ เพราะว่าที่จริงตัวของ Encore Passion นั้นคุณจะต้อง pairing จากฝั่งข้างนี้ก่อนนะครับ คือข้างขวานะครับ แล้วก็ถึงจะ pairing กับข้างซ้าย เพราะว่าข้างขวานั้นเป็นตัวหลักนะครับ เป็นตัว main นั่นเองครับ แต่ว่าเวลาคุณจะใช้งานทีละข้างนั้นก็มีปัญหาครับ ก็เก็บข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็กด pairing ใหม่นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้า pairing อุปกรณ์ใหม่ คุณก็กดค้างไว้ 7 วิแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับเครื่องใหม่ก็ได้เหมือนกันครับ เรามาดูฟีเจอร์นะครับของตัวนี้นะครับ ผมจะลองแตะหนึ่งครั้ง อันนี้คือเพลงมันเล่นอยู่นะครับ อันนี้แตะ1ครั้งก็หยุดนะครับ เช่นเดียวกับข้างนี้ ข้างขวาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเพลงนะครับ ให้เราแตะค้างไว้2วิ นะครับ กับข้างขวา นะครับ เพลงก็จะเปลี่ยน แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเล่นเพลงเดิมนะครับ อันนี้คือผมจะลองให้มัน back กลับไปเลยนะครับ ก็คือแตะค้างไว้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับก็กลับเพลงได้นะครับ แล้วสมมุติเรากลับเพลงไปเรื่อยๆก็คือแตะค้างไว้2ครั้งที่ข้างซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเพลงก็จะย้ายไปเองนะครับแต่ถ้าสมมติเราแตะ1 2เนี่ยครับปุ๊บ Assistant ทำงานทันทีนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าใช้งานง่ายไหมง่ายครับ แต่ว่าเรื่องของการปรับเสียงนั้นต้องพูดเลยว่า ยังไม่สามารถที่จะปรับ control เสียงได้ทั้ง2ข้างนะครับ จะต้อง control ผ่านมือถือเนี่ยครับ ก็ control ผ่านมือถือนี้ ความลับอย่างหนึ่งนะครับ คือลองเชื่อมต่อพวกตระกูล Oppo หรือ Realme นะครับ ปกติตอนแรกด้วยความเข้าใจของผมว่าเฮ้ยไอตัวของ High Quality นะครับต้องมีเฉพาะตัวของRealme Buds Air หรือตัว Oppo Enco Free นะครับ แต่ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือสามารถที่จะใช้ High Quality Audio ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของคุณภาพเสียงผมเรียกได้ว่า หมดห่วงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราใส่หูฟังตัวนี้ใส่ง่ายอย่างไรนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปใส่นั้น ขอเล่าเรื่องคุณภาพเสียงก่อนนะครับ คุณภาพเสียงเท่าที่ผมได้ลองฟังมานั้นก็ถือว่า เด็ดดี แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการทำเสียงแหลมให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ รู้สึกว่าเบสจะกลบไปหมดเลยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่หูฟังตัวนี้ครับ Encore นะครับ เป็นรุ่น Passion เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการแรกก็คือร่องนี้นะครับ ให้ยกขึ้นปึ๊บ เนี่ยฮะยกขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็จะเห็นว่าหูฟังนั้นมีการชาร์จอยู่นะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอาหูฟังนะครับออกมา วิธีการใส่นะครับ คุณจะเห็นจุกตัวนี้เป็น in-ear นะครับ แล้วก็มี shark fin นะฮะซึ่งมันจะ integrate มาเลย ก็เลยทำให้ มันสามารถที่จะใส่ได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นข้างนี้นะฮะ เนี่ยครับ คุณใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะใส่เข้าไปในหูแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับแค่นี้เอง แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยครับ แล้วถ้าสมมติมัน pairing นะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับบอกว่าเป็น pairing เป็นตึ้ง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 อะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบนี้ง่าย ๆครับ แล้วก็หูฟังตัวนี้นั้นสามารถที่จะกันเหงื่อได้นะครับทำให้มันสามารถออกไปวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างดี นอกจากเรื่องของการสวมใส่ที่พูดเลยว่าถนัดแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะครับ เป็นหูฟังที่ยังให้คุณภาพเสียงที่ ในราคานี้ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ของมันเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยาวนาน เพราะว่าตัวฐานนั้นมีถึง 500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็อึดมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ตัว หูมันนะครับมีอยู่ที่ 60 มิลลิแอมป์นะครับ ก็สามารถที่จะฟังเพลงได้ประมาณ 4 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่าเป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการ หูฟังที่มีคุณภาพแล้วก็ฟังได้นาน แล้วก็รวมไปถึงทนเหงื่อเนี่ย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เรามาปิดท้ายกับรีวิวของหูฟังตัวนี้ครับ Encore รุ่น Passion นะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยครับ ก็เป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าคุณภาพในการใช้งานของมันเนี่ยดีแล้วก็น่าใช้ไม่เบาเลยทีเดียวครับ กับราคาของมันอยู่ที่ 2,490 บาทเท่านั้นครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น True Wireless ที่น่าจับตามองแล้วก็น่าใช้ไม่เบาเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่อยากได้ก็สามารถหาได้ทั้ง Shopee นะครับ ร้านมั่นคงแกดเจ็ตทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์รวมถึง 7-Eleven นะครับ เห็นบอกว่าถ้าสั่งช่วงนี้ก็ยังได้รับบัตรชมคอนเสิร์ตพี่ตูนเมื่อ ถึงเวลานะครับ ก็จะสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ก็มีจำนวนจำกัดอย่าลืมไปจับจองกันนะครับ สำหรับคลิปรีวิวนี้ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวในนั้น ต้องรอติดตามรับชมกันต่อนะครับ ในช่อง bigglive อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ ข้อดีข้อเสียกันนิดนึงนะครับ หลังจาก ได้จบคลิปรีวิวไปนะครับ ก็ข้อเสียนะฮะหนึ่งคือมันไม่มีแอปนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คือยังมีโปรแกรมช่วยในเรื่องของปรับคุณภาพเสียงขึ้นทำให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ดีนะครับ 2 ผมว่าพอร์ตนั้นเป็น Micro USB นะครับ ที่จริงถ้าทำเป็น Type C ก็น่าจะดีขึ้นนะฮะ ส่วนตัวกล่องที่เหลือก็คุณภาพถือว่าดีใช้ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องเนี่ย อย่างที่คุณได้ดูไปนะครับ ผมถือว่าค่อนข้างครบ แต่ว่ากล่องนั้นอาจจะแกะยากไปนิดหนึ่งครับ